สวัสดีค่ะ คือก่อนอื่นเนี่ยเกดก็จะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่ ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ครอบครัวที่มีผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์ เพลิงไหม้รถบัสในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ที่เกดออกมาทำวิดีโอในครั้งนี้อะค่ะ คือด้วยว่าเกดทำงานเรือเนาะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าระบบที่เขาทำป้องกันนะคะ ถ้าเกิดเราจะเอาตรงนั้นนะคะ มาทำกับบ้านเราด้วย เกดว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์นะคะ คือมันไม่ใช่แค่ในส่วนของการบำรุงรักษา ของยานพาหนะเนาะ ทีนี้เนี่ย คนนะคะ คนทำงาน คนผู้เดินทางเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีความรู้ เบื้องต้นนะคะว่าถ้าเกิดกรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะคะ เราจะต้องเอาตัวรอดยังไง เราจะต้องช่วยเหลือยังไงนะคะ คือเรือที่เกดทำเป็นเรือโดยสารเนาะ และก่อนที่ทุกคนจะทำงานเรือได้อะค่ะ มันก็จะต้องไปเข้าคอร์สนะคะ อบรมเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยบนเรือนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราจะต้องทำอะไรยังไงนะคะ ทุกคนจะต้องมีความรู้ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเวลาเราเข้าไปทำงานที่เรือแล้วเนี่ย เราจะไม่ได้อยู่ในที่ตรงส่วนนั้นก็ตามนะคะ แต่ว่าทุกคนก็จะได้ เรียนรู้ตรงนั้น ทีนี้เนี่ยเกดว่ามันก็น่าจะเอามาประยุกต์ใช้กับ ที่บ้านเราได้นะคะ ถ้าเอาจริงๆ ถ้าเวลาเราเดินทางเนี่ย ยกตัวอย่างเครื่องบินเลยนะคะ เราก็จะสังเกตว่าเขาก็จะมีการบอกว่าประตูทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงไหน ให้เราทำยังไง อะไรอย่างนี้นะคะ มีชูชีพอยู่ตรงไหน เราจะใช้ชูชีพอะไรยังไง อะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเขาก็ให้ความสำคัญ เหมือนให้ความรู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย เบื้องต้นเนี่ย คุณจะต้องทำอะไร อะไรอยู่ตรงไหน ประตูฉุกเฉินอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็เรือที่เกดทำงานอยู่ด้วยก็เช่นกันนะคะ เขาก็จะมีวิดีโอบอกนะคะ บอกผู้โดยสารนะคะว่า เอ้ย คุณต้องอยู่ตรงไหนอะไรยังไง อย่างนี้นะคะ แต่แน่นอนค่ะ ผู้โดยสารก็บางครั้งก็เดินทางไม่ได้บ่อยนัก ก็อาจจะไม่ได้มีความรู้หรือว่าไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นมากนะคะ เพราะว่าทุกคนคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก มันไม่เกิดอะไรกับเราหรอก นะคะเหตุการณ์มันก็คาดไม่ถึงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานนะคะก็จะต้องมีการฝึกอบรมนะคะ ไม่ใช่ฝึกอบรมก่อนทำงานเท่านั้นนะคะ อย่างเกดทำงานเรือ ทำ2อาทิตย์อยู่2อาทิตย์ ใน2อาทิตย์ที่ทำงานนะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ จะมีการซ้อมเลยว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ คุณจะต้องทำยังไง ทุกคนจะต้องไปประจำจุดไหน ทุกคนมีหน้าที่อะไรนะคะ ซ้อมเพื่อให้ว่าเราคุ้นชิน เรา มันจะกลายเป็นอัตโนมัติได้เลยอะค่ะ เพราะว่าบางทีเรียนมาแล้วมันไม่ได้ทำเนี่ยมันก็ลืมอะเนาะ เพราะฉะนั้นการซ้อมทุกสัปดาห์เนี่ยมันก็เป็นการทบทวนนะคะ ทบทวนของเราว่าโอเค เรา อยู่เลขที่นี้ ประจำอยู่ตรงสถานีนี้ ถ้าสัญญาณนี้ดังปุ๊บเราจะต้องไปรวมตรงไหน รวมกันตรงนี้เสร็จแล้ว เราจะต้องทำอะไรต่อ แล้วเสร็จแล้วสัญญาณอพยพดังเราจะต้องไปตรงไหน แล้วคนที่อยู่สถานีนั้นอย่างเกดก็เคยไปอยู่ในสถานีของเรืออพยพเนาะเราก็จะต้องเรียนรู้ว่าถ้าเกิดมีการเหตุการณ์ฉุกเฉินเราจะต้องปลดเรืออพยพลงน้ำเนี่ย ปุ่มอะไรมันอยู่ตรงไหนจะถ้าปุ่มตรงนี้อัตโนมัติมันใช้ไม่ได้เราจะต้องใช้ค้อนค้อนมันอยู่ตรงไหนเราจะต้องตัดสายไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเราก็จะต้องมีการเรียนรู้นะคะแล้วก็ซักซ้อมทุกสัปดาห์นะคะเพื่อว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆเนี่ยคือนอกจากที่เราจะสามารถช่วยผู้อื่นได้แล้วนะคะเราเองก็สามารถรอดด้วยเหมือนกันนะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเป็นไปได้นะคะเกดก็อยากให้ตรงนี้ค่ะนอกจากที่เราจะไปควบคุมคุณภาพของรถแล้วนะคะ แล้วก็ว่ามันพร้อมใช้งานหรือเปล่านะคะเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยของบนรถนะคะเรื่องประตูฉุกเฉินเกิดสมมุติว่า ระบบของประตูเปิดประตูมันใช้ไม่ได้มันมีแมนนวลไหมเปิดยังไง อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อยากให้มีการทบทวนนะตรวจสอบอยู่สม่ำเสมอนะคะว่ามันยังใช้ได้ไหมนะคะเพราะว่าอย่างที่เรือเกตเองนะคะนอกจากที่คนพนักงานจะต้องฝึกซ้อมแล้วนะคะเพื่อเป็นการทบทวนในส่วนของสถานีต่างๆนะถ้าเกิดเหตุการณ์ คนตกเรืออย่างเงี้ยนะคะ จะต้องเอาเรือลงน้ำยังไงไปช่วยเขาก็มีการเอาลงน้ำจริงๆนะคะเพื่อว่าหนึ่งไม่ใช่แค่ซักซ้อมอะค่ะเพื่อเป็นการตรวจสอบว่ามันยังใช้งานได้จริงนะคะเกดทำงานเรือมา5ปีแล้ว ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างนั้นจริงๆแต่ลองนึกสภาพนะคะถ้าเราไม่เคย เอาออกมาเลยนะถึงแม้ว่าเรือจะเข้าอู่ทุกปีนะคะแต่มันปีละครั้งอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยถึงวันที่เหตุการณ์จริงๆมันเกิดขึ้นเนี่ย มันยังใช้ได้ไหม มันยังใช้ได้จริงๆไหมนะคะหนึ่งนะสองคือ พอเวลามันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย การตื่นตระหนกมันมีแน่ๆแพนิคมันมีแน่ๆยิ่งเราไม่ได้ทบทวนนานๆมันยิ่งแบบ คือมันไปเลยอะค่ะนะคะทีนี้การทบทวนเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีการทบทวนอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะที่เกดเรียนเนี่ยเขาบอกเลยว่า ยังไงก็แล้วแต่มันก็จะมีในกลุ่มที่มีแพนิคเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าการทบทวนหรือว่าการซักซ้อมบ่อยๆเนี่ย มันก็จะช่วยลดตรงนั้นได้ด้วยนะคะ หรือว่าในฐานะผู้โดยสารถ้าเกิดสมมติว่าพนักงานเขามีความแม่นยำเขาชัดเจนเขาสามารถออกคำสั่งได้ชัดเจนว่าไปตรงนู้นไปตรงนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะคะ อันนั้นน่ะมันก็จะช่วยลดความกังวลได้นะคะ อันนั้นอีกหนึ่งนะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของยานพาหนะความปลอดภัยระบบรักษาความปลอดภัยแล้ว แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ สามารถช่วยเหลือ ในกรณีฉุกเฉินได้แล้วนะคะ ก็คืออยากให้มันกำหนดมาตรฐานไปเลยค่ะ ถ้าอย่างเรือเพราะว่าเราก็เคยเห็นเนาะ เหตุการณ์อุบัติเหตุทางน้ำทางเรือเราก็เคยมีเนาะเจอกันบ่อยๆ แล้วก็อย่างอันนี้มาเจอเรื่องรถนะคะ อยากให้มีมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้น แล้วก็อยากให้ผู้ประกอบการ หรือว่าแม้พนักงานที่ทำงาน นั้นๆจริงๆนะคะ ใส่ใจ ตรงนั้นค่ะ เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราก็ต้องคิดว่าแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย มันเป็นความรับผิดชอบ ของเราส่วนหนึ่งนะคะว่า เราจะต้องจัดการมันยังไงนะคะ ก็คืออยากให้เป็นอย่างนั้น แล้วก็ที่เกดอยากจะเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเวลาโรงเรียนจะพานักเรียนออกไปทัศนศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ ทาง รถแล้วก็ทาง โรงเรียนนะคะ คุณครูอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะมีการคุยกันก่อนว่า ประตูฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะ ระบบอยู่ตรงนี้นะ เหมือนอย่างบริษัทเรือที่เกดทำเนี่ยเขาก็จะมีหลายลำนะคะ แพลนของเรือแต่ละลำอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะ มันจะมีเรื่องความแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะ อะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เกดไปทำย้ายไปประจำอีกลำหนึ่งอย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งเหมือนไปช่วยงานอีกลำหนึ่งนะคะ ซึ่งเราไม่คุ้นเคยกับลำนั้น ขึ้นไปเรือวันแรกค่ะ ก็จะมี Sig Off นะคะ ผู้ดูแลเรื่องระบบความปลอดภัยอย่างนี้นะคะ เขาก็จะพาเราอะพนักงานนะคะเดินรอบเรือเลยนะคะ ดูเลยค่ะ อะไรอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะเป็นสถานีที่อพยพ1สถานีอพยพ2 3 4อันนี้เป็นเรืออพยพนะ อันนี้เป็นแพอพยพคน เวลาอพยพคนนะ ตรงนี้เป็นที่เก็บเวส ที่เก็บเสื้อชูชีพนะของผู้ใหญ่นะของเด็กนะ ตรงนี้มีกี่ตัว ตรงนั้นมีกี่ตัว อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาพาชมรอบเรือเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อว่า เราก็จะต้องรู้นะว่าอะไรอยู่ตรงไหนถูกปะอันนี้ค่ะ ก็เกดก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะดีนะคะ ถ้าเวลาจะมีการไปทัศนศึกษา พาเด็กๆออกไปนอกโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทาง รถเองกับโรงเรียนครูก็คือให้เรียนรู้ทุกคนแล้วค่อยแบ่งหน้าที่กัน ก็อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเพราะอย่างที่เกดทำงานเนี่ยค่ะ แต่ละครั้งที่ไปเนี่ย ทุกคนจะมีเลขที่ไม่ใช่เลขที่พนักงานนะคะเขาจะเรียกว่า rule number ก็คือเลขที่ประจำสถานี ทุกวันนะคะวันละ2ครั้งเช้ารอบหนึ่งเย็นรอบหนึ่งเพราะว่าพนักงานบางทีมันเขามีการเปลี่ยนแปลงคนนู้นขึ้นคนนี้ ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงก็จะต้องเช็คทุกวันนะคะว่าเราอยู่เลขที่เท่าไหร่นะคะแล้วเลขที่นั้นเนี่ยมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่หาคนมีหน้าที่ไปรอรับคนอพยพเป็นหน้าที่ ประจำตรงเรืออพยพคนหรืออะไรเงี้ยก็คือเราก็จะต้องรู้ว่าเรามีหน้าที่อะไรถ้ามีหน้าที่หาคนโซนไหนที่เรามีหน้าที่หานะคะอันนั้นค่ะก็คือเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าทางรถแล้วก็ทางโรงเรียน ได้มีการคุยกันก่อนพอรถมาถึงแล้วเนี่ยก็ คุณครูค่ะคนขับรถหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มากับรถอย่างนี้นะคะก็ นำทัวร์รถเลยค่ะว่ารถเราประตูฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะ ปุ่มเปิดประตูอัตโนมัติอยู่ตรงนี้นะเปิดไม่ได้ปุ่มใช้ไม่ได้ แมนนวลเปิดยังไง ถังดับเพลิง หรือว่า ค้อนถ้าเกิดสมมุติอะไรมันใช้ไม่ได้จริงๆอย่างน้อยๆมีค้อนที่จะทุบกระจก ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ เรียนรู้รู้จักรถนะคะว่าแปลนรถว่าอะไรอยู่ตรงไหนหน้าต่างเปิดยังไงมีทางออกตรงไหนบ้างหรือว่ามีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยยังไงอยากให้ทุกคนนะคะก็คือมีความรู้เบื้องต้นนะคะเพื่อว่ามันก็จะสามารถแก้ไขเหตุการณ์ฉุกเฉินให้มันจากมันหนักมันก็กลายเป็นเบาได้บ้างนะคะอันนี้หนึ่งเนาะ แล้วก็ฝากให้โรงเรียนถ้าเกิดเรามีการฝึกซ้อมนะคะ เรื่องของสมมุติว่าเอ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เราจะนัดแนะแบ่งหน้าที่กันว่า เหมือนกับแบบไม่กระเจิดกระเจิงอะค่ะจุดนัดพบอยู่ตรงไหนอะไรยังไงให้ฝึกเหมือนให้ฝึกให้เป็นกิจวัตรเลยค่ะให้อยู่ในวิชาอะไรก็ได้ค่ะหรือว่าเป็นกิจกรรมเสริมก็ได้ค่ะให้เป็นกิจวัตรในโรงเรียนเลยค่ะว่ามีในส่วนตรงนี้ เพิ่มขึ้นมานะคะหรือแม้กระทั่งสมมุติยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ในโรงเรียน นักเรียนจะต้องทำยังไง อย่างเงี้ยค่ะค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกปลูกฝังไว้ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะมันก็จะกลายเป็นเพิ่มทักษะในการเอาตัวรอดให้เด็กๆตั้งแต่เล็กๆด้วยนะคะประมาณอย่างนั้นนะคะพี่ที่โตกว่าก็ดูแลน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยๆก็ ให้รวมเป็นกลุ่มไว้ไม่ให้กระจัดกระจายไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะง่ายขึ้นเนาะแต่ด้วยวิธีการเนี่ยก็อาจจะต้องฝาก ผู้รู้ ผู้มีประสบการณ์ทางหน่วยในส่วนของหน่วยกู้ภัยหรือ ทางในส่วนของ ดับเพลิงหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อยากให้ลงมาช่วยนะคะ มันก็น่าจะช่วยให้ความสูญเสียมันน้อยลงได้นะคะ ก็อยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ อย่างน้อยๆก็ให้เรามาได้ หาแนวทางป้องกันนะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย อย่างเรือที่เกดทำเนี่ย ด้วยกฎต่างๆที่เขาทำตอนนี้มันมาจากเหตุการณ์ไททานิกค่ะ พอมันเกิดเหตุการณ์เรือล่มไททานิกขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ย เขาก็เกิดมีความคิดขึ้นมาว่า เฮ้ย จะทำยังไงได้บ้าง เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้น คือเขาก็เรียนรู้นะว่าเหตุการณ์ตรงนั้นมันเกิดขึ้น มันเกิดความสูญเสียเพราะอะไรตรงไหน มันมีจุดบกพร่องตรงไหน เขาก็มาจัดเป็นกฎหมาย คุ้มครองขึ้นมา หรือว่ากฎหมายบังคับขึ้นมาว่า การที่คุณจะ เดินเรืออย่างเงี้ยค่ะ คุณจะต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยอะไรยังไง คุณจะต้องส่งพนักงานไปอบรม พนักงานที่จะทำงานเรือต้องผ่านการอบรมแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะคะ ถึงแม้เกดพอทำงานเรือแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ในส่วนของดับเพลิงก็แล้วแต่ เกดก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องการดับเพลิง เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า เหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นณตรงจุดนั้นอาจจะยังไม่มีนักดับเพลิงมา แต่อย่างน้อยๆเราก็รู้ว่าถ้าเกิด เพลิงไหม้เราจะต้องทำอะไรยังไง อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ เวลาซักซ้อมอะค่ะ เราซักซ้อมกันจริงจังมากเลยนะคะจำได้นะตอนเกดอยู่ที่ไทยเนาะเวลาเราซ้อมเรื่องหนีภัยเนาะเรา ทำงานอยู่บนตึกเนี้ยค่ะ ที่ตึกเขาก็จะมีเรื่องซักซ้อมเรื่องถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้จะต้อง เราจะหนีภัยยังไง ตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนกันนะคะว่าแบบบางคนก็ ทำเป็นงั้นๆนะไม่ได้สนใจบางคนก็แทบจะไม่ได้ทำเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะเขาก็รู้สึกว่าเอ้ย มันแค่ซ้อม หรือบางคนก็เหมือนตามๆไปอ่ะไม่ได้สนใจว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้อะไรกับเรา เราจะทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าที่เกดซ้อมที่เรือเนี่ยข้อดีก็คือทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากเลยนะคะ แล้วก็กระตือรือร้น แล้วก็ทำเสมือนจริงเลยนะคะ ถ้าเกิดกรณีซ้อมแบบ เอ้ย เกิดเหตุเพลิงไหม้บนเรืออย่างเงี้ยนะคะ นักดับเพลิงนะคะ ที่อยู่ในส่วนของดับเพลิงเขาใส่ชุดมาจริงๆเลยนะคะ หนึ่งก็คือเขาก็จะได้รู้เหมือนกับแบบถ้าเกิดเหตุการณ์จริงๆเนี่ยมันก็เป็นการซักซ้อมนะพอเราสวมใส่ชุดบ่อยๆเนี่ยความคล่องแคล่วมันก็จะเกิดขึ้นนะเนาะรู้อะไรอยู่ตรงไหน การจัดเก็บเป็นระบบมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าการที่เราได้แต่งตัว ทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็เพิ่มความคล่องแคล่วเนาะมันก็ลดเวลาลงไปได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะเกดก็เลย มีความคิดอะค่ะว่ามันน่าจะดีนะถ้าเกิดว่านอกจากว่าเราจะควบคุมคุณภาพของรถหรือว่ายานพาหนะก็แล้วแต่นะคะควบคุมระบบรักษาความปลอดภัย ของยานพาหนะต่างๆนะคะถ้าเรือก็ ชูชีพอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ รถก็ ประตูฉุกเฉินอยู่ตรงไหนอะไรยังไง มีถังดับเพลิงไหมอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ด้วยแล้วก็ พนักงานหรือว่าผู้เดินทางที่อาจจะเป็น คนขับรถ หรือว่า กระเป๋าหรือว่าคนที่ทำงานนะคะ ก็ควรจะได้รับการอบรมแล้วก็เรียนรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนทำเป็น แล้วก็ในส่วนของ ผู้เดินทางเองนะคะก็อยากให้สังเกตด้วยนะคะเกดเองก็เหมือนกันค่ะแต่ก่อนเดินทางก็ไม่สนใจอ่ะขึ้นรถก็หลับขึ้นเครื่องบิน บางทีเขาบอกอุปกรณ์อะไรอยู่ตรงไหนเราก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่งอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าขึ้นเรือนะคะแต่ก่อนเป็นผู้โดยสารเนาะเราขึ้นปุ๊บเราก็ enjoy shopping นู่นนั่นไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยเสื้อชูชีพเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะ ประตูฉุกเฉินเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะเราไม่เคยสนใจเลยนะคะ นั่นแหละพอมาได้ทำงานเรือตรงนี้เนาะ เราก็ เหมือนกับแบบเริ่มสังเกตมากขึ้น นะคะก็เลยฝากไว้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำได้เนาะ มันน่าจะลดความสูญเสีย ได้มากเลยค่ะแน่นอนค่ะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะทีนี้เนี่ย มันเกิดแล้วก็เลยอยากให้เอาเหตุการณ์ครั้งนี้มาเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ มาสร้างเป็นมาตรการให้มันจริงจัง นะคะแล้วก็ หาแนวทางการป้องกันแก้ไข จะทำยังไงได้บ้างให้มันลดการสูญเสียให้ได้มากที่สุดนะคะก็ ฝากไว้ค่ะก็อีกครั้งค่ะขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวทุกท่านนะคะที่สูญเสียสมาชิกในครอบครัวแล้วก็ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ในครอบครัวนะคะเพราะบางทีเนี่ย มันก็กลายเป็นฝังใจเนาะน้องๆ ก็นี่แหละค่ะเกดก็ฝากไว้พิจารณานะคะก็หวังว่าที่เกดเอามาแชร์ครั้งนี้ มันก็พอจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ใครมีอะไรเสริมได้ก็เสริมนะคะ ขอบคุณค่ะ